ผมนายสยามประสาทดูเบ ซี อี โอ บริษัทบาลาติอินเตอร์เทรดนะครับผม เป็นความภูมิใจอย่างยิ่งนะครับผม ที่ว่าผ่านวิกฤตโควิดมาเนี่ย ได้ เนื่องจากว่าสินค้าของเราเป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ เป็นน้ำหอมนะครับผม ซึ่งจุดเด่นของน้ำหอมเราคือ ตรงกับสถานการณ์ตอนนี้เลยครับ คือว่า Protect COVID ครับผม เพราะว่าวัตถุดิบสำคัญชนิดหนึ่งที่อยู่ในน้ำหอมคือแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์นี้จะเป็นแอลกอฮอล์ food grade ครับผม เจลแอลกอฮอล์ทั่วไปคือเมทิลแอลกอฮอล์นะครับผมจะสังเกตได้คือจะออกเป็นสีฟ้าๆคือใช้ทางด้าน medical นะครับผม เจลแอลกอฮอล์ตัวนั้นถ้าท่านเอามาทาเสื้อผ้าเนี่ย ราคาเสื้อผ้าท่านนี้ก็หลายร้อย มันจะทำให้เสื้อผ้าของท่านซีดนะครับผม แต่น้ำหอมของเรานี่ถ้าท่านฉีดเข้าไปที่เสื้อผ้าจะไม่ทำให้เสื้อผ้าซีด นะครับผม คือฉีดได้ทั้งนอกผ้า แล้วก็ในร่มผ้านะครับผม สินค้าสั่งมาเท่าไหร่ก็หมดครับผมนะครับผม เพราะว่าสินค้าของเรานี่ราคาไม่แพง คือจะจัดอยู่ในประเภท mass market ราคาหลักร้อยครับผม หลักร้อยต้นๆสำหรับผลประโยชน์ต่อสังคมก็คือว่าชีวิตของเรามีมีคุณค่ามากที่สุด ชีวิตเราอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย สินค้าของเรานี่ protect โควิดสามารถเป็นเกราะป้องกันสำหรับ ผู้ที่จะระวังภัยจากโควิดนะครับผม เหมือนกับว่าท่านไปจ่ายกับข้าวในตลาด ท่านเอาเจลแอลกอฮอล์โดยทั่วไปทาที่ข้อมือแล้ว หรือว่า ทาที่มือแล้วเนี่ย แต่ท่านไม่สามารถทาเสื้อได้ ท่านเดินไปจ่ายกับข้าวที่ตลาดแล้วเกิดไปเบียดกับคนที่เขามีเชื้อโควิดติดที่เสื้อแหละครับผม ท่านจะทำยังไง ท่านกลับมาบ้านถอดเสื้อเก็บเข้าตะกร้ามันก็กระจายไป แต่น้ำหอมของเรานี่ถ้าท่านฉีดเสื้อไว้แล้วเนี่ยไม่มีโอกาสได้ติดครับผม ครับผมติดต่อมาเลยครับ หมายเลขโทรศัพท์ผมเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด เก้า เจ็ด แปด สาม เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด เก้า เจ็ด แปด สาม เจ็ด นะครับผม เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยครับผม ทักมาครับผม เราตอบทุกท่านครับผม
และทั้งหมดนั้นก็คือภาพบรรยากาศภายในงาน ซึ่งอบอวลไปด้วยความภาคภูมิใจของบุคคลอันเป็นต้นแบบของสังคม ที่เราทุกคนควรนำมาใช้เป็นแบบอย่างนะคะ และวันนี้ปาล์มและ Primary News ขอขอบคุณสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM ซี แซด Vision สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย แอล ดี Protein by ลูกพอชกับแม่วี สักลายมือเศรษฐีโดยอาจารย์วีชี้ชัดสยามเศรษฐี และทางรายการต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน